สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็พบกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนและผมธีระพงษ์ โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเสนอให้ท่านได้รับทราบคำว่าอนุมัติกับคำว่าอนุญาต ใช้ต่างกันอย่างไรนะครับ ในหนังสือขอเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับหนังสือราชการนะครับ คำว่าอนุมัติก่อนก็แล้วกันนะครับอนุมัติครับก็หมายถึง การให้อำนาจกระทำตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ ใช้กรณีที่เป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวกับการใช้ เช่น ขออนุมัติโครงการ ขออนุมัติงบประมาณ ขออนุมัติดำเนินการ ขออนุมัติในหลักการก็ว่ากันไปนะครับก็ถือได้ว่าเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในระเบียบของหน่วยงานนั้นๆนะครับนั่นคืออย่างสมมติว่าเราจะเดินทางไปราชการ นะครับแล้วก็ จากนั้นเอ๊ะเราจะทำยังไง ก็ขออนุมัติเข้าประชุมขออนุมัติใช้รถยนต์ในการเดินทางขออนุมัติอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับต้องใช้คำว่าขออนุมัตินะครับหมายถึงทำหรือให้อำนาจกระทำตามที่ระเบียบเขามีกำหนดบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คำว่าอนุญาตล่ะ อนุญาตนี้ก็ หมายถึงนะครับ ต้องเขียนอนุญาตเนี่ยไม่มีสระอินะครับตรงตอเต่านะครับให้ท่านได้เข้าใจว่าไม่มีสระอินะครับอนุญาตถ้าญาติมีสระอิหมายถึงญาติพี่น้องแล้วนะหมายถึงญาติพี่น้องแล้วนะแต่ถ้าอนุญาตไม่มีสระอิครับคำว่าอนุญาตหมายถึงยินยอม ยอมให้ หรือว่าตกลงนี่ครับอนุญาต นะครับก็ โดยส่วนใหญ่ก็จะอนุญาตนะครับแต่ส่วนใหญ่บางครั้งก็ไม่อนุญาตนะครับ ฉะนั้นคำว่าอนุญาตหมายถึงยินยอมนะหมายถึงยอมให้นะหมายถึงตกลงนะ ต่างจากอนุมัติครับอนุมัติก็ให้อำนาจกระทำตามที่ระเบียบ กฎ กำหนดไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นความรับผิดชอบในหน่วยงานนั้นๆก็อนุมัติให้เดินทางอนุมัติให้ฝึกอบรมได้อนุมัติให้ใช้รถเดินทางไปราชการได้ต่างๆเหล่านี้ใช้คำว่าอนุมัตินะครับ อย่าสับสนนะครับอนุมัติกับอนุญาตต่างกันพบกันใหม่ครับกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนและผมธีระพงษ์ โสดาศรีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ